สวัสดีครับผมเจอกันในแคนเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ผมก็ มีตัวนี้นะครับผม วิลเลียมซาลิบานะครับผม ใครที่สงสัยว่าตัวนี้มาจากไหนครับผมก็คือ ต้องซื้อ match pass นะผม ตอนนี้มันลดราคานะผมจาก ห้าร้อย เหลือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมก็ซื้อมานะ แล้วก็ มันจะได้ทองคืนด้วย สองร้อย ทองนะผมก็คือ เราจะเสียทองไปแค่ ห้าสิบ ทองเท่านั้นครับ ได้ วิลเลียมซาลิบานะผม เล่นเป็นสไตล์ บิวอัพนะครับผม โอเรตติ้งก่อนลงทีมก็หกลงทีมแล้ว หนึ่งร้อย นะครับ เยอะกว่าลูดิเกอร์อยู่นะผม เกมรับเท่าไหร่ เก้าสิบสาม ครับ ทักกิ้ง เก้าสิบสี่ ครับผม อันนี้คืออะไรวะ นั่นแหละครับ เก้าสิบสอง แล้วก็ Defensive เก้าสิบสอง ครับผม Speed เก้าสิบ เลยนะ ก็ Physical Contact อ่า เก้าสิบ ครับผม Stamina แปดสิบห้า ผมสายอึดนะผม แล้วก็ Heading Skill จ่าย Skill Block นะผมมาเต็มนะผมวันนี้ ยืนตำแหน่งอะไรอย่างงี้นะ โอเคผม เราไปดูในเกมดีกว่านะว่าวิลเลียมซาลิบาของเรานะผมจะ เป็นกองหลังที่แข็งหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะ มาครับผมตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับ เจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะผม เราได้เคลียร์นะครับ มาบาโลเตลลี่ จ่ายมาดิเคไล สกิเนียให้มาวิลเลียมซาลิบา จะเข้ากลางครับมาดุด โอ้โหมาเป้ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับเรามีซาลิบาอยู่แล้ว ปาร์คิซองแทงมาอย่างนี้เบอร์ลิงแฮมจะตัดไม่ได้ครับสกิเนียบล็อกไว้ทัน แล้วจ่ายมาอย่างนี้กูตัวคว้าไว้ได้ครับ เอาไปครับกูตัว บาโลเตลลี่ คามาวิงก้าอ้าวแล้ว สวนหรือเปล่าโรดิโก้โอ้โหไม่ทันโรดิเกอร์ครับแล้ว ได้ครับเบอร์ลิล่า จ่ายมาคาร์ลอส โรดิโก้ โรดิโก้โอ้โห ไม่ได้ครับเบอร์ลิล่า วางงี้แล้ว ปากีซองให้มา ซาลิบา ซาลิบารีบโอ้โหโดนหรือเปล่า โดนเลยวะ อะไรวะโดนยิงเลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ก็ต้อง ชิงวันนิดนึงครับวันนี้ โอ้โหอะไรวะ มันแล้วนะ เอ้าแล้วฟาวด้วย ฟาวได้ยังไง อืม กรรมการเป่ายังไงเนี่ย คามาวิงก้า จะมาที่ลูดิเกอร์ แล้วมาที่คามาวิงก้าอีกที จะดีแค่ไลท์ มาทุดเข้าไปแล้วที่ซองโดโดนกับปาร์กีซองครับ ไม่ฟ้าจังหวะนี้สกินีเคลียร์ไม่ได้ครับ หลอดตายมาได้ครับโรดิโก้โรดิโก้โอ้โหไม่ได้ว่ะ เจอคาราดักไว้ครับคามาวิงก้า โอ้เรารีบเล่นเกมไวเกินไปว่ะ ต้องใจเย็นนะต้องค่อยๆเซตกันไป มาเดล่า ให้มาที่สตองโด โอ้โหกูจ่ายอะไรของกูเนี่ย ซาลิบา ซาลิบา มาที่สตองโด มาไปครับ เอลเป้ รอจังหวะเปิดเข้าในไหม เปิดยังไม่ดีครับเอลเป้ อะไรนี้มีใครคนเปิดใช่หรือเปล่า จะเรียกทำท่าเรียกมอลบันนะ จะเปิดเขาหลงกลหรือเปล่าไม่รู้แล้วผมเปิดเข้าไปแล้ว ปากีซองแม่งดักไว้ได้ปะซาลิบามงไว้เพื่อนสวย คาร์ลอสดักมาอย่างนี้บาโลจัดให้เน้นๆครับสวย ต้องชื่นชมการ บิวอัพจากวิลเลียมซาลิบานะผม แม่โมงโมงชงมาให้คาร์ลอสนะผมแล้วก็ จ่ายสวยให้บาโลเตลลี่ซัดเข้าไปครับผม มาบริบาล คามาวิงก้าฮาคิมิ มาแล้วอิคิไล ที่เบลล่า ทางสายแบบโรดิโก โรดิโก มาบาโลเตลลี่ยิงจ่อๆครับ บาโลเองประมาทเกินไปอ่ะ <laughs> ไปเรื่อยครับผมแม่ ที่คิดไลเปิดอีกลูก เดี๋ยวผมจะ สุ่มเมานะมันจะวิ่งมาเปล่าวะ ผม เปิดสูตรเดิมแล้วกันสูตรเจอใน TikTok ครับผม โอ้โหยังคว้าไม่ได้ที่ซังโล มาแล้ว ลงหลังเบอร์ลิงแฮม เบอร์ลิงแฮมมาดิเคนไลท์ประกบแล้วสกิเนีย ปาร์กีซอง ซาลิบาให้มาคาร์ลอส ครับเราเริ่มเชื่อมเกมติดละ มาดูจ่ายซ้ายมาโรดิโก้เปิดโมงเข้ามาเลย บาโลเตลลี่ไม่ได้ครับ
Two added minutes has been indicated.
รับหลอดม่วงเต็มสเตทเต็มสไตล์ มาที่สตองโลเข้าบอลได้สวยแต่ว่างี้บาโลได้ยิงโห ได้ยิงบอกว่าเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับครึ่งแรกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ไปดูครึ่งหลังต่อดีกว่านะว่า จะได้ยิงหรือเปล่าทีมเรานะ มาผมมาต่อที่ครึ่งหลังนะ เลวานดอฟสกี้ให้มา ปากีซอง อาราบาเคลียร์มางี้ซาลิบาเคลียร์ไปคืนครับผม เอาได้อยู่ครับคืนไปซาลิบากันเอาตุกกุตัวนี่หว่า สงสัยกดยาวเกินครับ กดตัวยาวไป เบเลล่าลงสวยครับ เอาอะไรวะ สงสัยลืมนัดกันมาครับเมื่อวาน ซาลิบาโอ้โหแล้วดู speed แกวิ่งมาตัดบอลนะ โคตรตึงครับซาลิบา คืนหลังไว้ก่อนครับเรายัง ขึ้นเกมไม่ได้ครับผม ติโกซินวาโอ้โห โดนสเต็ปบราซิลอะ อาราบาแกดักมุมแคบไม่ได้ผมจะไต่ริมเส้นไปอะเมื่อกี้ แล้วสกิเนียไม่สนครับหวนหมดไม่สนลูกใคร มาติอุสหดสวนไหม
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
ครับ เราต้องการ ขึ้นเกมไว้ครับผม มันขึ้นไม่ได้จริงๆว่ะ โดนบล็อกไปครับ แล้วคาวิงก้าโดนเบเรล่าตัดมา เบเรล่าก็โดนตัดนะผม เก็บมาที่คาร์ลอส อ้าวอย่างนี้สวยครับเห็นแล้วบาโลเตลลี่ โอ้จ่ายย้อนหลังเกินไปวันโรดิโก้ โรดิโก้ วิลเลียมซาลิบาดูแกดักบอลครับโคตรดี สองโดจ่ายมาอย่างนี้ยิงปุ้งสองศูนย์ครับโรดิโก้เอ้ยสองหนึ่งครับ แหมแล้วดูจังหวะวิลเลียมซาลิบาแกดักบอลนะ โคตรดีครับผม อืมเอาไปแทนรูดิเกอร์ร่างคลิปที่แล้วเลยนะ แม่งเล่นดีกว่าเยอะ แล้วค่าพลังแกตันร้อยนะครับผม ผมไม่รู้นะว่าอยู่กับโค้ชตัวอื่นมันตันหรือเปล่านะแต่ว่าผมใช้โค้ชชาบี้อลอนโซ่มันตันร้อยนะผม เพราะผมยังไม่ได้ลองกับพวกเป๊ปพวกอะไรอย่างงี้เลยนะ แล้วดูจังหวะวิลเลียมซาลิบาแกมาตัดบอลนะ โอ้โคตรดีครับอ้าวแล้วอย่างนี้ซาลิบาเก็บหมดครับซาลิบา อย่าให้วิ่งมาทางซาลิบาก็พอครับ คุ้มกับผมถามว่าคุ้มไหมกับสามเอ้ยห้าสิบสองที่เสียไปนี่ผมบอกว่าคุ้มมากเลยครับ ใครที่ มีงบอยู่สองร้อยห้าสิบสองก็ไปซื้อแมตช์พาสนะผมเพราะว่า มันได้ทั้งที่อัพได้ทั้งตัวนักเตะนะครับผมแล้วก็ได้ที่แรกห้าดาวด้วยนะครับ ที่แรกห้าดาวสามดาวนะครับผม ได้เงินเต็มเลยนะ เขียนอะไรมา ตอนนี้แล้วอื้อหือไม่ได้ครับ <coughs> เสียงแหบแล้ว เอาแล้วไงสกิเนีย คาร์ลอสจ่ายอย่างนี้แล้วซาลิบา ซาลิบาทันไหมปากีซอง speed เก้าสิบอะคิดดูเออทันครับ ชิวๆครับซาลิบา แล้วดูความสูงใหญ่ของแกครับซาลิบา
Substitution.
เล่นลูกกลางอากาศอะไรงี้ เก็บได้หมดครับผม มาชิงไหวชิงพริบชิงโหม่งอะไรเงี้ยเล่นกินแกไม่ได้ครับผม
Two added minutes has been indicated.
มาชิงไหวชิงพริบไม่ได้นะ แล้วจังหวะขึ้นเกม ไม่ทันนะหมดเวลาครับ เกมนี้ชนะไปได้ครับผม สองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบาผมก็บอกไปแล้วนะผมว่าจังหวะการเข้าบอลจังหวะรับอะไรแกดีมากนะผม นี่ครับผมมัน สองร้อยห้าสิบ เองนะ โอเคครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องขอคิดคอนเทนต์ก่อนเดิมนะครับ